ปลดล็อกด็อกเตอร์ API นะครับทำยังไง อันนี้คลิปนี้ไว้ดูเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการปลดล็อกเอง แต่ก่อนถึงขั้นตอนนี้นะครับ ต้องมีการ contact กับตัวแทนหรือบริษัทในการที่จะให้เขาปลดล็อกมาจากต้นขั้วนะครับมีไฟล์ถูกปลดล็อกมาก่อน แล้วเราจะได้รับไฟล์ทางอีเมล นะครับถึงจะทำขั้นตอนนี้ได้ ซึ่งขั้นตอนการรับไฟล์ทางอีเมลผมไม่พูดถึงนะครับ ให้ดูขั้นตอนในการปลดล็อกกรณีที่เรามีไฟล์จากอีเมลแล้วว่าปลดล็อกแล้วให้เป็นหน้าจอแบบนี้ คือวันที่จะหายไป ขั้นตอนจะทำยังไง ซึ่งเราไม่สามารถทำเองได้ถ้าไม่ได้รับไฟล์จากทางบริษัท API Tech นะครับ ซึ่งอันนี้ผมให้ดูกรณีเรา contact ทั้งหมดเครื่องที่ให้ดูตรงนี้ก็คือเครื่องที่ contact เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไฟล์ได้รับตัวไหนได้รับไฟล์แล้วครับ ผมก็มาปลดล็อกแบบนี้ให้ดู ถามมาว่าปลดล็อกด็อกเตอร์ API ทำยากไหมยุ่งยากหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ดู นะครับว่าทำยังไง นะครับตามดูคร่าวๆหน่อยว่าปกติปลดล็อกด็อกเตอร์ API ทำยังไง ครับเมื่อเราได้ทำการ contact กับ API Tech แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งไฟล์มาให้เราในทางอีเมลนะครับ เรารับไฟล์แล้วเราก็เข้าไปในไฟล์แล้วก็
ในเครื่องนั้นๆ
copy ไฟล์นั้นนะครับ
Copy
copy หรือว่าบันทึกว่าเราโหลดนะครับเราโหลดไฟล์นั้นแล้วก็
วาง เสร็จแล้ว หลังจาก Copy วางแล้ว
เซฟใส่ใน SD card ของเครื่อง นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะเซฟใส่ SD card นะครับลบของเดิมที่อยู่ในเครื่องก่อนนะครับ SD card เดิมอะลบออกหมด แล้วก็เอาไฟล์ข้อมูลใหม่ใส่เข้าไปแล้วเสียบเข้าใน
นะครับเสร็จแล้ว
เครื่องด็อกเตอร์เของเรานะครับ หลังจากนั้นครับเอาไฟเข้ากดปุ่ม back และปุ่มลูกศรตัวลงนะครับปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 นะครับ
กดปุ่มค้างไว้เดียวไว้
ปุ่ม back กับลูกศรลง 1 กับ 3 นะครับ กดค้างแช่ไว้เลยครับ แล้วเอาไฟเข้าถ้าขึ้นแตะแดงแบบนี้
แบบนี้ไม่ได้
เอาใหม่ นะครับกดค้างไว้เลย ถ้าขึ้นแดงเงี้ยก็คือหมดบอกอายุหมดอายุก็จะเอาใหม่นะครับ ไอ้ค้างแบบนี้ไอ้ขึ้นจอขาวสักครู่หนึ่งหลังจากจอขาวครับ มันก็จะขึ้นเป็นข้อความนี้ครับ
โอเค เป็นอย่างนี้
Rebooter บอกว่า Rebooter ครับเราก็เลื่อนไปที่
Rebooter
yes เราต้องการ Rebooter ครับเราก็ yes เลย หลังจากนั้นครับ รอเครื่องรัน ขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าการตอนการ Rebooter นะครับ ก็คือจะเอาข้อมูลตรงนี้ในตัวเครื่องนะครับ มีการแก้ไขข้อมูลในตัวเครื่องซอฟต์แวร์ในตัวเครื่องกับ SD card ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการ reboot เสร็จแล้วนะครับ
หลังจากนั้น
อ่ะมันก็อยู่หน้านี้ครับกลับมาอยู่หน้าเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับแล้วก็เอาไฟออกใหม่
จับไปอีกรอบนึง กดปุ่มโอเคค้างไว้
แล้วก็เอาไฟเข้าอีกรอบโดยการกดปุ่มโอเคค้างไว้
แล้วเลือกเป็นภาษาไทย
นะครับ กดปุ่มโอเคค้างครับเอาไฟเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วเราไปทำการ
อัปโหลดซอฟต์แวร์ ใช่
reboot นะครับ
นั้นลบข้อมูล
อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับเราก็อัปเดตซอฟต์แวร์ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เราไม่ใช้คำว่าลงทะเบียนแล้วนะครับอัปเดตซอฟต์แวร์เลย แล้วรอขั้นตอนในการอัปเดตซอฟต์แวร์
รอ
สักครู่มันจะ run เห็นไหมมันจะ run ปุ๊บถึง 100%ทีนี้ขั้นตอนในการอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ก็คล้ายเราลงทะเบียนหรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าการ อัปเดตซอฟต์แวร์กรณีเราอัปเดตระบบนะคล้ายๆกัน แต่ว่าขั้นตอนอาจจะต่างกันเล็กน้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้พอครบ 100%เราก็มาดูข้อมูลนะครับว่าจะได้ยัง ซึ่งอันนี้แค่หนึ่งขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แค่หนึ่งขั้นตอนในการ reboot กับตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ ลองดู รอ 100% รอแป๊บนึงแต่ถ้าค้างอยู่อาจจะต้องเริ่มใหม่อันนี้คือมันหมุนปกติแต่ถ้าของแกไปค้างเริ่มใหม่โอเค นี่คือเสร็จแล้วเข้ามาตรวจสอบข้อมูลระบบอันนี้เหมือนมาหน้าแรกล็อกเตอร์เราใช่ไหมครับ ข้อมูลระบบก็ดูว่าวันหายไปแล้วเห็นไหมวันที่หายไปแล้ว อันนี้คือปลดล็อกเรียบร้อย โอเค